จ้า มาอีกแล้ว มาสวัสดีกันอย่างเป็นทางการเนาะจ้า แอดมินป่าหายไปโดน มื้อนี้กะ มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องกะนำคลิปน้องกวางมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่แหละจ้า ความสุขของแอดมินมึงแน่ น้องกวางแล่นเล่นในสวน แล่นไปแล่นมาแล่นมาแล่นไป พาน้องพาเอื้อยแล่นว่าซั่น เพราะว่าอิหยังจ้ะ แอดมินก็คิดว่าสงสัยน้องสิติดสัดแล้วล่ะจ้า เริ่มโตเต็มวัยแล้วน่ะเนาะ ก็ถึงเวลาเจริญพันธุ์ของเพิ่น แอดมินคิดว่าเด้นี่ จักหน่อยก็สิได้หลานเพิ่มแล้วล่ะ แต่ที่นี่เนาะ อันโตข้างหน้านั่น พอเดียโตใหญ่ของเฮานั่น เลาย่างไปย่างมาอยู่หั่น ตั้งแต่เช้าแล้วเด้จ้า แอดมินก็มึงแต่เช้าแล้ว อันเลาย่างไปย่างมาเลาฮ้องอยู่หั่น เลาคิดฮอดคุณยายจ้ะ คุณยายเลาสิให้อาหารน้องกวางแต่เช้า ให้เดี๋ยวก็มีกล้วยมาให้ เดี๋ยวก็มีอันหัวอาหารก็เป็นอาหารว่างของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คุณยายก็สิมาล้อเล่นนำมาให้อาหารมาหยัง หาหญ้าหาหยังหาแนวกินดีๆ หาใบไม้ใบไหลที่น้องกวางมักนี่ คันมักใบบักม่วงคุณยายก็สิหาใบบักม่วงมาให้กินเด้ คันน้องกินอยากกินบักม่วง คุณยายก็สิหาบักม่วงมาให้ ว่าแต่น้องอยากกินหยังคุณยายหามาให้โลดจ้า นี่แหละความฮักของคุณยายเนาะ เลาฮักเลาก็อยากมีหยังเลาก็อยากเอามาให้กวางกิน บัดนี้พอกวางมันฮักเลาเด้บัดนี้ มันก็ย่างไปย่างมาย่างมาย่างไปจั่งซี้ล่ะ ท่าคุณยาย <laughs> แอดมินก็ท่าคุณยายมาเอื้อน สงสัยคุณยายสิติดธุระ บ่ทันละแล้วธุระง่ายเนาะจ้ะ มันก็เลยสายแหน่ แล้วก็ต้องให้น้องมันยืนท่า ย่างไปย่างมานี่ ส่วนเด็กน้อยข้างในนี่ก็แล่นเล่นกันไปแล่นเล่นกันมานี่ล่ะจ้ะ จ้า แอดมินก็มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ กับมึงเอานะ เป็นตาม่วนคือหยังนี่เด้ แล่นเล่นกันนะ อืม แอดมินมึงตะโดดละเด้จ้า นั่งมึงนอนมึงอยู่นี่ล่ะ เลิกงานขึ้นมากับมานั่งมึงนอนมึงยิ้มไปยิ้มมาอยู่หั่นล่ะจ้า ผู้เดียว เฮาเฮ็ดอันใดเฮาก็ฮักเนาะ เฮาก็มีความสุขกับสิ่งที่เฮาฮักนะ เฮาก็มึงได้มึงเฮาก็ดีใจแล้วมีความสุขแล้ว เขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดจ้า คันผู้ใดที่สนใจเนาะจ้า เลี้ยงกวางก็บ่ บ่ บ่ บ่ยากเลยจ้า ง่ายๆ น้องก็กินน้อย ใช้เนื้อที่ก็นั่นแหละพอสมควรจ้ะ บ่น้อยบ่หลาย คันผู้ใดอยากเลี้ยงหลายเป็นแบบฟาร์มใหญ่ๆก็ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าที่ให้เพิ่นอยู่ก็ต้องมิดชิดแน่เนาะ เพิ่นกระโดดสูง เพิ่นก็แล่น เพิ่นกระโดดแบบนี้แหละจ้ะ คันเฮาเฮ็ดเตี้ยเฮ็ดต่ำเฮ็ดบ่มิดชิดมันก็ให้เพิ่นแบบเล็ดลอดออกไปได้ ถ้าเกิดเฮาอยากเลี้ยงก็ศึกษาเบิ่งข้อมูลกันดีๆเนาะจ้ะ แอดมินก็ฮักหลายแล้วก็จั่งว่าอยากเอามาเลี้ยงมาอยู่นำ เอ่อ น้องกวางนี่เพิ่นเป็นสัตว์มงคลเด้อจ้ะ แอดมินสิขอเล่าขอกล่าวให้ฟัง เพราะว่า เวลาแอดมินเห็นน้องกวางยามใดแอดมินก็จะโชคดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราอยากมีความโชคดีตลอดเราก็นำมาเลี้ยงมาไว้ในครอบครองซะเลย ประเทศไทยของเราก็เปิดโอกาสให้เนาะ รัฐบาลเพิ่นก็ให้เราได้มาเลี้ยงมาหยังอย่างเป็นทางการแล้วขออนุญาตเพิ่น เพิ่นก็ให้เราเลี้ยงได้ เป็นเมื่อก่อนนี่ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวน ซุมื้อนี้เลี้ยงไปโลดจ้า คันมักก็อยากเลี้ยงก็เลี้ยงไป คันสนใจจากฟาร์มก็มาเบิ่ง คันสนใจจากหม้องใดก็ใกล้หม้องใดก็ไปหม้องหั้นละจ้า อันส่วนฟาร์มของเรานี่ก็สิเป็นกวางซิก้าดาวจ้ะ อันนี้สิเป็นพันธุ์ใหญ่แน่กว่ากวางลูซ่า สีสันเพิ่นก็จะงามกว่าลูซ่าเนาะจ้ะ เพราะว่าแอดมินก็เลี้ยงเพื่อความสวยงามเนาะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะมาเล่ากันใหม่ คันอยากรู้อิหยังเพิ่มเติมก็สอบถามได้ เพราะว่าแอดมินก็เปิดเพจใหม่เป็น พี พี เอ็น พี Farm ติดตามได้อยู่ Facebook เด้อจ้า แล้วพบกันใหม่